ซุมหมู่เจ้าเชื่อข้อยบ่ว่า อาหารอีสานสามารถยกระดับให้ขึ้นเป็นอาหารที่แบบเลิศรสได้ในพาข้าว สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้มื้อนี้นะคะ เป็นหยังเอื้อยคือต้องมาขึ้นต้นด้วยแบบนี้ ก็เพราะว่าสุขใจแลนด์ของเฮาอะค่ะ เฮากำลังสิเฮ็ดนวัตกรรมอาหารอีสานเพื่อยกระดับให้เป็นอาหารต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองได้พุ้นเด้พี่น้อง <laughs> เป็นจั่งใดติ อาหารอีสานของเฮาเนี่ยสามารถไปขึ้นอยู่บนโต๊ะจัดเลี้ยงในงานนั่นงานนี้ กิจกรรมนั่นกิจกรรมนี้ได้แบบสบายเลยพี่น้อง พวกเฮามองว่าอาหารอีสานมันควรที่จะอยู่ในแค่ในครัว หรือควรที่อยู่กินนำตามท่งไฮ่ท่งนาอย่างเดียว มันบ่แม่นจ้ะ มันสามารถเป็นไปได้หลายกว่านั้น
สุขใจแลนด์ของเฮาตอนนี้พี่น้อง กำลังออกเดินทางทำความเข้าใจกับคนรุ่นใหม่ ให้เข้าใจและเข้าถึงกับอาหารอีสานพี่น้อง ว่าวัฒนธรรมอาหารอีสานของพวกเฮาเนี่ย สามารถเป็นหน้าเป็นตาพุ้นเด้ให้พวกเฮาชาวอีสานพี่น้อง <laughs> และให้รู้ที่มาของอาหาร เรื่องราวที่แฝงอยู่ในอาหารนั้นๆ ผ่านการเอาอาหารของเฮาเนี่ยไปอยู่ในการในงานสำคัญสำคัญต่างๆ พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นงานขึ้นบ้านใหม่ งานบวช งานแต่ง เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยที่มาฮุมมาตุ้มมาโฮมกันเนี่ยจ้าพี่น้อง ได้สัมผัสและรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แฝงอยู่ในอาหารนั้นๆ เพราะเฮานำอาหารต่างๆ เนี่ยที่มันเป็นอาหารในความทรงจำของทุกคู่ทุกคนไปอยู่ในงานนั้นจ้า แล้วเฮาก็เอารสชาติและฝีมือคือจั่งอีแม่มานั่งเฮ็ดให้กินอยู่ข้างหน้านี่พี่น้อง ให้หวนระลึกถึง และให้มื้ออาหารนั้นๆ มีความหมายและความทรงจำที่ดีงาม และอบอุ่น สืบทอดวัฒนธรรมของเฮาชาวอีสานต่อไปจ้า